แรกเป็นดาร์เคนกลายเป็นคลาเคนเลยอะคือปลาหมึก
ไอ้ตอน
เฮ้ยมันมีอันนึงอ่ะไอ้เนี่ยมันมีอะไรคนประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยที่มัน้ตัดตรงดาเคนอ่ะ
โอ ลงเหล็กแห่งทานทรมานเมื่อกี้กูยังทรมานไม่พออีกให้กูทรมานอีกเหรอมึงไปฆ่าแมงมุมด้วยไม่ได้เอา perk อะไรมาเลยมึงกูไปฆ่าแมงมุมได้ไงวะ
เออ ที่เดิม ที่เดิมเลย
อ่าที่เดิมอีกแล้วเหรอ
มึงจำบนยอดเสาได้ไหมไอ้ตรงที่พวกมึงขึ้นเวทีกันบ่อยๆอะ
กูไม่จำไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูอยู่บนเสาคนเดียวกูหนาว
ทำไมวะ
กูแข่งตายไอ้เหี้ย
เอาไม่ไม่ตอนแรกอะมึงบอกอยู่ไงว่าเอ้ยกูเนี่ยเดี๋ยวมึงไม่ต้องมาช่วยกูเดี๋ยวกูอยู่กับสาวคนเดียวกูก็เหงาเองเนี่ยจัดไปเพื่อน
ไอ้สัตว์เป็นคนละเสาไงไอ้เหี้ยเสาแรกกูออกได้เสาสองกูดิ้นได้ที่ไหนล่ะ
วันละเกมไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
เลยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เลื่อยเลื่อยไหนอะเลื่อยหย่อยหรือเลื่อยอะไรอะ
อะไร อะไร
ฮิว
ไม่ไม่หิว
อ๋อหิว
ลิลลี่เหรอ
ฮิวโซอี้ฮิวโซอี้
หิวหิวหิวข้าวไอ้เหี้ยอยู่ในข้าวเขาได้ตีไหนซะ
เรียกพวกนั้นมีพี่กลัวนะ
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้โหสวยจัดตึง
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
มึงอย่ามายกเลื่อยใส่กูกูไม่ชอบ
มึงอยู่บ้านเต่าปะเนี่ย
ไม่
ไม่ไม่อยู่ข้างบ้านป่า
อยู่ขอบ
ตกใจนึกว่ามึงตกใจนึกว่าพวกมึงกำลังจู้กันอยู่แล้วกูว่าตบหลบอยู่ข้างล่างแล้วกูออกไปไม่ได้ตลอดกาล
ปันอยู่ข้างบ้านเติ้ง
โอ้ยมึงตีเลยแหละโอ้โหมึงไม่มีความเป็นเยื่อใยของฆาตกรบ้างเลย โอ้โห
มันต่อยเลยนะ
เออมันกำมัดแล้วมันฟัดโลด้าเลย
ต่อยเลย
ค้อนในมือมันสั่น
ดูซ้ำเครื่องเดิมให้
การหน้าต่างกูอยู่ไม่ใช่เหรอ มันไปแล้วไปเต่าแล้วไปเลยอะ
เฮ้ย
เอาเสร็จดีเสร็จเลย
พ่อมึงอะเอาดิ
เอาไม่เสร็จแล้วไปละ
โอเคมีคนใจถึงพึ่งได้ ไอ้เหี้ยโอมอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยปันไม่ใช้
อยู่มึงอะ
เฮ้ยพี่งง
สเต็ปว่ะ ไอ้ปันใช้สเต็ปมึงไอ้ปันใช้วิชามาร
โอมอยู่ไหนนะ
พี่งงพี่งง
มาอะไรวะมาไปจน
พี่งงพี่งงจริงพี่งง
ไอ้เหี้ยคือไอ้เหี้ยปันใช้วิชามารของจริงก็
จริงจริงจริงพี่งงจริง
ไอ้เหี้ยใช้มาเน็ตหลุดเหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้เฟิร์สก็เกียร์เนี้ย
พี่พี่งง พี่งง
ก็เกียร์เนี้ยคือผีอ่ะมันต้องชนไอ้เหี้ยปันแน่ๆใช่ป่ะแต่ไอ้เหี้ยปันแม่ง
พี่งงเลย
warp มาข้างหลังผีอะแล้วผีแม่งวิ่งไปชนก้อนหินแทนอ่ะ
พี่งงเฮ้ย
เฮ้ยกูอีกแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
กูอยากเจอปานปักหลุด
เหี้ยมาได้ไงวะ
เดี๋ยวกูใช้ปานปักหลุด เดี๋ยวพอผีมันเดี๋ยวพอผีมันจะปั่นกูอะเดี๋ยวกู
ปราณ
เอ้าแล้วมี
กดออกเกมเลย
ปราณผิวไหว
ใครมาอยู่ตรงนี้คนนึง ฮัลโหล
อาโหลเฮ้ยแล้วมึงวิ่งมาทางนี้ทำเหี้ยอะไรแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เธอ ทำได้ไงวะ
ครับเฮ้ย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 
วิชาเซียนอะเรียกว่าไอ้สัตว์ลมหายใจมังกร
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม้ไม่ใช้อะ
ตัดไม้ไปดิ
โอ้โห
กูบอกเลย
ตัดไม้ไปดิตัดไม้ไปดิตัดไม้ไปดิ
เพิ่งวิชาเซียนอะเต้งสนใจปะ
หลุดแล้ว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  อยู่บ้านใหญ่อะอยู่ไหนอะ
กูปั่นอยู่ในโกดัง
เต่า
อยู่ในโกดังเหมือนกัน
บันเบด
ไงเติ้ง
น้องเคยเห็นช้างเป่า
ถ้ามุมนี้มันเลื่อยมามุมนี้กูรับเต็มๆเลยนะ
มึงกับกู
ไม่รับไม่รับไม่มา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 เติ้งไม่มาไม่มาไม่มาเติ้งไม่มาไม่มา
มึงก่อนแล้วค่อยกู
เฮ้ยไม่มีเสียงโอ้โห
แต่ถ้าเกิดมึงมามึง
เติร์เฮียอะไรกูไอ้เฮีย ไอ้เฮียนี่
อ๋อมึงเหรอ อ๋อมึงเหรอ
แล้วมึงเห็นแล้วมึงไม่บอกกูไอ้เฮีย
กูคิดว่าไอ้เติ้ง
ไม่มาไม่มาไม่มาเฮียแล้วนั่งเลย
เอา คิดว่า
เงียบกิ๊บ
ไม่มา
ปากไปพูดเพื่อน
กู
เกม
กูล้มเลย
จริง
โอ้ห้องวีซะด้วยเพื่อนๆ
ปากไปพูดเพื่อนกูล้มเลยมึง
ไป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 
โยโร ไปปั่นสายชาร์จ โอ้โอ้ยมึงปั่นข้างบนเลยเหรอ
ๆดิไอ้สัส เอ้ย ยังไง
เฮ้ยมึงอย่ามาฟ้าวงล่างดิมึงขึ้นไปข้างบน
เฮ้ยมันเฝ้าเลยเหรอ
มันยืนมอง
โอ้ยเติ้ง
ไอ้ป๋าอยู่ทางซ้ายมึง อู้
เฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยกา
ล้ม
พี่งงพี่งงอ๋อ
พนมก็เอาพนมมาได้ไง
บล็อกให้บล็อกให้ไปบล็อกแล้ว อุ้ยโดนกู
ทำเหี้ยอะไรกันนี่อ่ะ
ตีกูหรอก
โอ้โห
อุ้ยมันเอากูมันเอากู
ไอ้ของมึง
มันเอา
ทำพี่เลย
ปันหลังมันไตถอยมันไตถอยมันตอกไตถอยมันทำไม
กันนี่
ใครมันตอกไตถอยวะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเติ้งถามจริง
กูนึกว่าไอ้เติ้งไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูจะแกล้งมันเมื่อกี้
บอลทามบอลทาม
มึงอีกแล้ว
กูคิดกู
โอม
ไม่ใช่
คิดว่าไอ้เติ้งเว้ยเมื่อกี้กูคิด
ซอง
นั่นไม่ใช่หน้านะมันหลัง
มึงส่องไตถอยมันมันจะได้เฮียอะไรล่ะ
ปล่อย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 
กูอีกแล้วไอ้เหี้ยเบื่อไอ้เออแล้วมันกูอ่ะกูทำไอ้เหี้ยอะไรผิด
ทำไมตีเฮียที่ไม่เคยเล่นเล่น
ฮีโร่
ดี บี ดี กันของเขาบ้างวะ
ฮีโร่ ฮีโร่อะมันยังเป็นต้องต้องรอดเสมอไปเว้ย
โอ้มันมอง มึงดูมันมองดิ มันดูมันมองดิ
ทางแมงมองเลยเขามึงกูไปแล้ว
เอ้า เอ้า what the fuck เฮ้ยกลัวแม่เรียกไปตักข้าว แม่เรียกไปหุงข้าวี
อยู่ท
มอม นะ
ทีเดียว
ไปดิผมไม่ได้นอกบ้าน
เฮ้ยไอ้เติ้งมึงมายิวดิ
อ้าว
กูย่อใส่หน้าผีอยู่อะ เดี๋ยวเดี๋ยวผีปักหลุดแล้วมั้ง
เจอไอ้ผีหลุด
คิวไม่ได้อะคนเต็มอะ
วิชาเซียน
สงสัย
กูชอบมากเลยเมื่อกี้ กูชอบมากเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยวิชาเซียน
โดดโดดลงไปเป็นจามพนมกันสองคนเมื่อกี้ อ๋อไอ้เฮียไอ้เฮียวิธีวิธีการหลบหลัง
จ่าพนม
เฮ้ยผี
คาถาเซียนปักหลุดมึงเนี่ยไอ้เหี้ยน่ากลัวเกิน
กระดาษเซียน
ไอ้
ผีดาบผีดาบ
ไอ้เหี้ยโอมมึงต้องเห็นในมุมมองกูอะคือแบบคือแบบคือผีต้องฟันหลังไอ้เหี้ยปันแน่ๆอะบอกว่าแบบเลื่อยมันต้องโดนหลังไอ้เหี้ยปันแน่ๆอะสักพักไอ้เหี้ยปันว้าไปอยู่หลังผีอะ
กระดาษเซียน กระดาษ กระดาษเซียน
มันมาแล้วนี่
โอ้ยมันมาแล้วจะปาจะมาเฮียอะไรเรา
เฮ้ยเพื่อนไปแล้วโชคดีเพื่อน โชคดีเพื่อนโชคดีโชคดีเจอกันเจอกันเจอกัน
มึงจะปาจะ
เจอกันเจอกัน
แล้วเจอหน้ามึงอะ
คานไปตรงไม้ดิเด็กเปรต
อ้าวล้มแล้วไหนวะเนี่ย
มึงคานไปตรงไม้
อ๋อพี่อะไรนะ
เอ้าผีกับมึงหลุด
เอาเอาเอาไอ้เหี้ยใช้วิชามา
ปิงกูปิงกู
ไอ้เหี้ยปันไอ้เหี้ยปันอะปิงพี่ไม่ปิงไอ้
เอ้าเอ้า
ปิงกูปิง
เหี้ยปันอะวะ
ไอ้เหี้ยป้ามึงมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยวิชาวิชามาร
ใช้วิชามาร
พี่เนี่ย พี่ พี่เนี่ย
เอ้าแล้วผีอยู่นี่
พี่พี่งงอะ
เออผีนี่
พี่งง
ผีรีเน็ตผีรีเน็ต
ไอ้เหี้ยไอ้ผีคิดว่ามันบั๊กได้ไหมเด็ดดุดวะ
ผีรีเน็ต
ปีปิง
โอ้ไปกันใหญ่แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยวิชามารมึงเลิกใช้เลยนะ
ผีรีเน็ต ผีรีเน็ต
ผีงง
สารมืด
ผีงง
มันกลับมาอีกแล้ว
ไหน
มันตีกูไม่โดนหรอกบอกเลยตอนนี้มันตีกูไม่โดนหรอก
ยังยังยืนนิ่งเลยอ่ะ
ผีรีเน็ตผีรีเน็ต
ผีตีกูไม่โดนหรอก
ดันมาดิ
ผีดีเนี่ย
ดันหน้าเลยเดี๋ยวมันก็เอาเลื่อยปาดคอ
แล้วก็ยกเลื่อยปุ๊บไอ้เหี้ยเต้ยก็กรีใส่
เมื่อกี้เอ้ยไม่ไม่ไอ้ไอ้ ไอ้เฟิร์สตอน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เมื่อกี้เนี่ย
แรกกูอยู่ไหนวะทำไมกูอยู่ไปบ้านตรงนั้นนะตอนแรกกูอยู่ตรงไหน
เมื่อกี้มึงอยู่ตรงนี้ไว้ปันไปมึงนะ
วู้ไอ้เหี้ยตกใจมาแล้ว
นี่นี่ เมื่อกี้มึงอยู่ตรงเนี้ย
เอ้ยไอ้ชิปันมึงวาร์ปทำไม
ตรงอยู่ตรงตรงข้างๆเอ้า
มึงอย่าวาร์ปดิเพื่อน เฮ้ย
เฮ้ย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 
ไอ้ มึงดูไอ้ปันไม่อยู่กับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เล่นอยู่เล่น
ที่อ่ะ
อุ้ยอุ้ย
อยู่เล่นอยู่เอาเลย
ไอ้ปันไม่อยู่กับที่เลยด้วยจ็อกกิ้งเฮ้ยทะลุ
เอ้า ผีผีรีเน็ตผีรีเน็ต
วัด เอ้า
บอก
เอ้า
ผีนิ่งผีนิ่ง
เอ้าเอ้าไอ้ปันเป็นไรวะไอ้ปัน มึงเป็นไรเอ้ามึงโดนอยู่กับที่ทำไม เดี๋ยวมึงรอดูคลิปกูไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงรอดูคลิปกู
เฮ้ยมึงเฮ้ยโตมเฟดโตมเฟดได้ด้วยเหรอ
มึงดูมึงดูดิเดี๋ยวดูไอ้ปันนะเดี๋ยวปันวาร์ป
เฮ้ยเอ้า
ไอ้ยูยูยูดูอะดู
เฟ
พวกมึงอยู่ไหนกันอ่ะ
เฮ้ยโตมเฟดได้เหรอ
กูหาพวกมึงไม่เจอพวกมึง
อยู่เอ้ย
เฟ
อยู่ไหนอะ
เอ้ยเอ้ยอยู่ในโกดังอยู่ในโกดัง
ดูอะ
โกดังเหรอ
เออ ไอ้เหี้ยตัวไอ้เหี้ยปันเฟดได้อุ้ย
ไหนไหนกูอยู่โกดังอยู่ไหนกันอ่ะ
อยู่ข้างล่างไอ้เหี้ย อยู่โกดังใหญ่
เนี่ยข้างล่างเนี่ยไอ้ไอ้เติ้ลอยู่อยู่อยู่ตรงอันนี้อยู่ตรงอยู่
พี่เฟ
อ่ะเอาหน้า
ตรงบันได
เฟ
จุ่มกำแพงทำไมอุ้ยเอ้ยเอา
เอ้า ไอ้เหี้ยกด
เฮ้ย
เอาไปไปแล้ว
เอ้ย หายไปไหนอะ
หาย หายตัว
ไอ้ไอ้
มึงเลิกใช้วิชา
หายไปไหนอะ
ไอ้
ไอ้เหี้ยกูหาไม่
หายไป
ไม่ชอบวะ
เจอน่ะ
อุ้ยเหี้ยเฟดได้ด้วย
ไอ้เหี้ยอันนี้มันเนื้อในร่างคน
เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่อยากจะเชื่อ
มาจากมือเซเลนดูไม่เป็นยังไงเงี้ย
กูเหลือจะเชื่อ
ไอ้เหี้ยปัน
ไอ้เหี้ย
เหี้ยปันเฟดได้
ไอ้เหี้ยนี่ใช้
กูว่าแล้วมันไม่ได้
เหี้ย
วิชามาร
เป็นเพราะผีหรอกมันเป็นเพราะเหี้ยนี่
ไอ้เหี้ยโอมจังหวะที่กูเห็นโคตรเหี้ยจัดอะไอ้เหี้ยแบบผีจะวิ่งมาแบบว่าจะแทงหลังแม่งอยู่แล้วอะแล้วอยู่ดีแม่งแบบแล้วแบบ
ผีเลิกเล่นดู
หาย
แม่งแม่งวาร์ปไปหลังผีอะแล้วผีแม่งเลยแทงกำแพงเลยอะนะ
ผีงง
ผีหายไปไหนไม่รู้
ผีงง
แล้วผีอยู่ไหนอะ
โอ้ย ไอ้เหี้ย
เอฟเคเปล่า
ไปแล้ว
ผียืนรีเน็ต
รีไปพร้อมไอ้ปันเลยแล้วกันไป
ผีบอกกูไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เจอคนใช้โฟ
โอ้ยเหี้ยอะไรเดินอยู่กับที่
ไอ้เหี้ยแม่
เป็น
โอ้นี่โอ้นี่คือไอ้ตรงที่พวกกูอยู่ในโกดังคือมึงวิ่งมาถึงนี่เลยเหรอ
โดนต้องแน่
อืม
เชี่ย ไม่อยากจะเชื่อ
ไอ้เห้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยี ก้าวย่างช่วงตา
เป็น
วิชามาร
ที่ทำ
เฮ้ยมันมันกลับมามันกลับมา
เฮ้ย
มันกลับมามันกลับมา
ไม่เออผ่านต้นไม้ไปก่อนไอ้เหี้ย
ไป เปิดประตู โอมมึงจะไม่ตาย
พี่ดีกูไม่ลง
หวังคำนี้เป็นสู้
เฮ้ยพุ่งไปเปิดพุ่งไปเปิดประตูเดี๋ยวกูไปแทงแทนไอ้โอม
ไม่ต้องแทงกู
ไปขวาให้
ไปปานมาเล่นมึง
อยู่กูอยู่กู
เสียวิชามาเล่นกับผีไปมึงอะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเปิดประตูให้เว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้เหรอ
เฮ้ย
พี่บอกไม่ได้เล่นกับพวกมึงแล้วพวกมึงมัน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เลวทราม
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอโอมไปไหนวะ
กูวิ่งอยู่
มึงผีเปิดให้เราได้ด้วยเหรอ
ผีเปิดให้เราได้ผีเปิดให้เราได้ แล้วนึงนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยปิงเกินอ่ะปิงเกินจะพี่ไม่เล่นอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มา ผีผีผีตามผมมาผมจะพาพี่ไปปั๊มไม้
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ยสงสารผีแล้ววะ เจอวิชานินจาตระกูลหลักไฟหลอเข้าไป
โอ้